สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้กับชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ธาตุลมก็ได้แก่กุมตุลมิถุนนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรนะคะ ฟ้าจะบอกไว้ใต้ description box นี้นะคะนะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่ ไม่ยึดว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะ แต่ว่าอะไรที่มันดีก็รับไปเนาะ อะไรที่ไม่ดีแล้วก็ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละค่ะนะ ไม่เอาไปโปรแกรมจิตตัวเองใน เรื่องไม่ดีนะคะนะ รับแต่พลังบวกๆไป โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ขึ้นมาตัวตนใบแรกของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณนั้น โฟกัส เรื่อง การงานการเงินโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะ ใส่ใจตัวเอง รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ พื้นที่ของคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือไม่ตอนนี้คุณก็ อาจจะอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาล หรือทำ master list หรือ อ่าใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดคู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขียน master list อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วก็ กำลังที่จะดึงดูดคู่อยู่นะคะนะ ตัวคุณนั้นตอนนี้ มีความสุขในพื้นที่ของตัวเองค่ะ แต่ก็ยังมีแอบ ส่องแอบคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่นะคะนะ ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่า ยังไงซะคุณก็พร้อมแล้วที่จะไปข้างหน้านะคะ มีพลังมี passion ที่จะไปข้างหน้า นะคะ ตัวคุณตอนนี้นะคะ เข้มแข็งขึ้นมาแล้ว พร้อมที่จะไปข้างหน้า พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เจอคนที่ดีเริ่มต้นใหม่ อืมพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมาโอเค มันเหนื่อย มัน มันก็ยังเหนื่อยอยู่ แต่คุณไม่ค่ะ คุณ คุณโอเคนะคะ ที่ผ่านมาเจอความรักที่มันเหนื่อยหนัก เออ มันเหนื่อย มันหนัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวคุณ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ พร้อมที่จะไปข้างหน้า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มี passion มี อ่า ลู่ทางใหม่ๆอยู่เสมอนะคะนะ มีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักก็ตาม หรือไม่ตอนนี้คุณอาจจะมีพลังมีอะไรที่จะ เอ่อ โฟกัสเรื่องทำมาหากินมากกว่าก็ได้นะ มี passion ที่จะเริ่มต้น อ่า ทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เอาตัวเองไปทุ่มเทกับการงานการเงินก็ได้นะ ในตอนนี้นะคะนะ คุณแบบโอเค ความรักเหรอ แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันนะคะ แล้วแต่โชคชะตาจะนำพาแล้วกันนะคะ คุณก็มีความหวังอยู่เสมอแหละ นะคะ เฝ้ารออยู่เสมอแหละนะคะ ว่า เออ เมื่อถึงเวลาจะเจอก็เจอนะคะ ตอนนี้เอาเวลาไปทุ่มเทแบบ ความมั่นคงในชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม ถ้าถึงเวลานั้นนะคะนะ ก็แบบว่า ถ้า คุณจะขอ เลือกคนที่เป็นคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ คุณรอได้ คุณ คุณบอกแล้วแต่โชคชะตาแล้วกัน ตอนนี้รอได้นะคะ ขอเลือกคนที่เป็นคู่จริงๆ คนที่ เป็นเนื้อคู่จริงๆ เป็น soulmate เป็น twin flame เป็นรักแท้อะไรของคุณจริงๆนะคะ คนที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ คนที่ คุณจะรู้ได้เลยว่าเป็นคู่ของคุณน่ะ คุณขอที่จะแบบ เลือกคู่ ของคุณเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่เอาแบบ เออ ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะคะนะ คุณแบบ คือรอได้นะคะ คุณจะเลือกคู่ของคุณเท่านั้นนะคะนะ ต่อให้ยังมองไม่เห็นยังอยู่ อ่า มองไม่เห็นหนทางหรือว่ายังไม่เจอ นะคะ ต่อให้มีคนเข้ามามากมาย มันยังไม่เจอยังไม่ใช่ ไม่เป็นไรคุณรอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อืม ก็มีแอบหวั่นๆเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันว่า ฉันจะได้เจอไหมคู่ของฉันนะคะ ฉันจะมีไหมคู่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในจิตของคุณนั้นก็ วิตกกังวลเหมือนกันนะคะนะ แต่ยังไงก็ตาม ตัวคุณตอนนี้เหมือนโฟกัสทำมาหากินมากกว่านะคะ เออ มี passion มีพลังที่จะไปข้างหน้าเพื่อ ทำอะไรคุณ ทำงานแบบว่าทุ่มเทให้กับการงานจริงๆนะคะนะ ได้โปรเจกต์ใหม่มาไปทุ่มเทให้กับการงาน มองอนาคตไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่โชคชะตาวาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อนาคตของคุณยังเป็นอย่างไรคะ คุณก็ยังเฝ้ารออยู่นะคะนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามา ใน มาคุยกับคุณเยอะแยะแหละฟ้าว่านะคะ แต่คุณเฝ้ารออยู่ คุณต้องการแค่ทุกวัน ทุกเมื่อเชื่อวันคุณก็ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลว่า ให้ได้เจอเนื้อคู่ ให้ได้คนที่แบบศีลเสมอกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนศีลเสมอกัน เป็นรักแท้ เป็นคู่ของคุณเท่านั้นที่คุณจะเลือกนะคะ แล้วตัวคุณก็มีเสน่ห์ด้วย ช่วงเนี้ยมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เออ ตัวคุณนั้นขอดู ขอพิจารณา อะไรเงี้ย เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญน่ะ เหมือน เหมือนยังไม่ได้เลือกอะ มีคนเข้ามาให้เยอะแยะแหละ แต่คุณยังไม่ได้เลือกเลยนะคะ ยังอ่ะ ยังดูดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังดูดูเห็นไหม ดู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  <laughs> ดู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 คืออะไรแม่หมอ นั่นแหละนะคะ ตัวคุณก็แบบ คือมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้คนเข้าหาเยอะนะคะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีคนมาให้เลือกเยอะ อืม นะคะ ตัวคุณก็อ่ะ ขอดูก่อนนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากด้วยนะ ตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะห่วงตัว แล้วก็เข้าถึงยากนะคะ ตัวคุณ ขอดูนานๆนะคะ คุณอาจจะเจ็บ อ่า เจอความรักอะไรที่มันผ่านมาแล้วมัน มันโอเค มันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณก็ค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเองเหมือนกันนะคะ นะ คุณจะขอให้เป็นเพื่อนอะไรคุยกันไปก่อนนะคะ ตัวคุณน่ะมีความสุขดีนะคะ คุณมีเพื่อนพร้อมทุกอย่างอ่ะ เออ คุณมุ่งมั่นทำมาหากินมากกว่านะคะ ช่วงนี้เหมือนมุ่งมั่นทำมาหากินมากกว่า แล้วก็ อยู่กับครอบครัวนะคะ นะ เออ ทำให้ครอบครัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะคะ มันจะมี โอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะ ทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้เจอ อ่า คนที่ โอกาสครั้งใหม่อ่ะ อืม นะ จะไม่ ฟ้าว่าคนโสดกองเนี้ยจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละ เอ็ดขึ้นมานะคะ สอง อาจจะเป็นโอกาสทางการงานก็ได้ แต่เราคุยเรื่องความรักเนาะ ฟ้าว่าเป็นโอกาสทางความรักมากกว่านะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นั้นนะคะ เป็นโอกาสครั้งใหม่ที่ยังเปราะบาง ต้องเรียนรู้กันอยู่นะ อืม เหมือนอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้นะคะ เจอกันจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากการประสานงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสการทำมาหากิน แล้วก็ตัวคุณก็มีความสุขดีนะคะนะ มีความสุขดี คุณแล้วแต่โชคชะตาเลย คุณเฝ้ารอสิ่งที่คุณ ร้องขอสิ่งที่คุณอธิษฐานมากกว่านะคะนะ อืม คุณจะเลือกคู่ของคุณเท่านั้น ต้องเป็นเนื้อคู่ของคุณเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะนะ Love is all around you นะคะ ตอนนี้คุณมีความสุขดีอ่ะ คุณไปไหนมาไหนแบบ เนี่ย ทุกคนก็รักคุณรายล้อมไปด้วยความรัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติ ครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้มีคนมารักมาชอบคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวคุณมีเสน่ห์มากๆอ่ะ มีเสน่ห์ไปไหนก็โดดเด่นนะคะนะ อืม ไปไหนก็โดดเด่น Like attract like นะคะ เนี่ย คุณจะดึงดูดคนที่เหมือนคุณด้วยนะ นะคะ เขาจะเป็นคนที่ คนที่เป็นคู่ของคุณนั้นนะคะนะ เขาจะเป็นคนที่รักคุณอย่างมากมายเลยนะคะ Love is all around you อะ เหมือนรักทุกอย่างที่เป็นคุณ ความรักเขานี้ โอบล้อมคุณเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคุณด้วย คุณจะดึงดูดคนที่เหมือนคุณนะคะ Playfulness นะคะ ตอนนี้ก็มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปก่อนนะ Getting to know each other นะคะ เรียนรู้คนอื่นไปด้วยนะคะ ให้โอกาสคนอื่นแบบ เนี่ย คุณให้อยู่แล้ว คุณ เนี่ย มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะ คุณจะ อ่า ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ เป็นเพื่อนคุยได้หมดละค่ะคุณนะ เออ คุณคุยได้แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ให้ใครเข้ามา เข้าถึงคุณได้ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยเป็นเพื่อนได้แต่เข้าถึงคุณนะยาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เหมือนแบบว่า อ่า เหมือนศึกษาดูใจอะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก่อนนะคะ ถ้าโอเคมันใช่ก็ค่อยๆศึกษากันไปแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะนะ คุณจะได้เริ่มต้นโอกาสครั้งใหม่ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองนะคะ Free yourself นะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจาก อ่า ความกลัวอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นทำให้คุณหวาดกลัวในความรัก กลัวในความรักอยู่นั้นนะคะ เนี่ยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะนะ make the effort นะคะ คนที่ใช่อ่ะ มันไม่ต้องพยายามอะไรให้มันมากหรอกนะคะ trust นะคะ เชื่อและศรัทธาในความรักนะคะ make the effort อะ คนที่ใช่เขาจะพยายามเพื่อคุณเองนะ คนที่ใช่เขาจะเข้าหาคุณเอง เขาจะจู่โจมคุณเองนะคะ เขาจะจู่โจมจนคุณตั้งตัวไม่ทันเลยแหละนะคะ เป็นโอกาสครั้งใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆนะ ที่คุณจะได้เจอนะคะ นะคะ เชื่อและศรัทธาในความรักนะคะ คุณจะได้คนที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะนะ แล้วก็เป็นคู่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ สองถ้วยขึ้นมาเป็นอะไรเป็นโชคเป็น destiny อะค่ะเป็นแบบพรหมลิขิตนะคะเป็นอะไรที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลนะคะมาเติมเต็มคุณ ให้มีจากเก้าถ้วยที่คุณเป็นน่ะ จากเก้าถ้วยของคุณที่คุณแบบเออมีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขอยู่แล้วฉันเพียบพร้อมอยู่แล้วจะเป็นสิบถ้วยที่มีความสุขมากๆความสุขที่สุดเลยนะคะนะ นั่นแหละนะคะคุณจะได้คนที่เหมือนคุณแบบ ค่อนข้างเหมือนคุณนะชอบอะไรเหมือนกันคุยไปในทางเดียวกันค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ โอเคค่ะคนที่ เกิดธาตุลมนะคะชาวธาตุลมเกิดธาตุลมคืออะไร ชาวธาตุลมนะคะก็ฟ้าก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความหวังและความสุขนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆของคู่กันจนแก่เฒ่าเลยนะมีความสุขในความรักนะคะความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ